เอาละฮะ ตอนนี้อยู่เกม Pet Racer Simulator ส่วน <laughs> ลิ้นพัน Racer Simulator เออ นะฮะ ก็อีก หก นาทีจะมีอัปเดตละกันนะครับ อีก หก นาทีก็จะเป็นอัปเดตอีเวนต์ part สองนะฮะ ที่เรารอคอยมา หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆนะครับ ไม่ หนึ่ง อาทิตย์ดีประมาณ ห้า วัน ที่เรามาเล่นก็คือ ห้า วันแล้วนะฮะ มาดูอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยนะครับ ก็คือผมเปิดนี่ ผมไม่รู้นะฮะว่าเจ้าไข่ฟองเนี้ยมันสามารถได้ secret ด้วยฮะ มันจะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นตัว secret แต่เราสามารถได้ตัวนี้ด้วย นี่ก็คือพลัง พลังสูงกว่าตัวเทพทูอีกนะ ตัวเทพทูอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เอช พี นะฮะ ตัวนี้ได้พลัง default มาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เอช พี อ่า พลังสูงกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้คือได้มาแล้ว โดยการเป็นอะไรนะ อีเวนต์เปิดไข่ฮะ นี่ ห้าหมื่น ฟอง ก็อันนี้เลย แปดร้อย เอช พี เหมือนกัน เท่าตัว secret เลยนะครับ แล้วก็คูณไข่สูงมากๆ อันนี้คือระดับ golden นะ ผมเปิดได้มาเป็น golden ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาไปรวม แต่เปิดได้มา พลังอยู่ที่ สองจุดหกห้า โอ ซี แล้วก็คูณไข่อยู่ที่ หกหมื่น ค่อนข้างสูงเลย ตอนนี้ผมตี อ่า เจ้าตัว ห้า พลัง ห้า เราได้ สี่ ล้าน พลัง ห้าสิบ เราจะได้เท่าไหร่ สี่สิบ ล้าน และพลัง สองร้อย ฮะ น่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน ถ้าผมจำไม่ผิด เรียบร้อย เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตอนแรกผมจะมาเก็บอันนี้ด้วยนี่ คือผมคิดช้าไปนะครับ ผมเพิ่งมาเก็บมาประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนี่เองได้มา สองร้อยหกสิบแปด billion นะฮะ คือ top ร้อยเราจะได้เจ้าตัว secret ที่เป็นระดับ golden เนาะ น่าจะเป็น golden นะฮะ ตัวเดียวกับตัวนี้ อันนี้ตัวธรรมดา อันนี้ระดับ golden นะฮะ คือถ้าถ้า top ร้อยอ่ะ มันก็น่าจะได้อ่ะ แต่ตอนนี้ผมเก็บไม่ทันแล้วแหละนะฮะ แล้วเราก็รออัปเดตอย่างเดียวเลย หางผมก็ตันแล้วนะครับ บวกพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอบอร์ดก็อันเดิม แล้วก็ rebirth rebirth ไปที่เท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ด นี่ต้องดูข้างๆ สิบเอ็ด นะครับ และตอนนี้ก็ปิดสัตว์อยู่ เดี๋ยวเราเปิดสัตว์ก่อน อ่ะ อะไรนี่ฮิตเพชร โอเค นี่ทั้งแถบอะบอกเลย ตัวตึงๆ ทั้งนั้น อีกสามนาทีฮะ เดี๋ยวเรารออัปเดตกันดีกว่า ตอนนี้เลยเวลามาประมาณ สิบ นาทีนะฮะ ยังไม่อัปเดตครับผม แต่ภาพหน้าปกเปลี่ยนแล้วนะ แต่อ่าชื่อยังเป็น soon อยู่ฮะ เป็นแบบ coming soon อยู่นะครับ ยังไม่อัปเดต แล้วก็เกมก็ยังไม่อัปเดตนะฮะ เวลาเหลือ ศูนย์ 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 แล้วฮะ แล้วก็ได้เจ้าสัตว์ที่เป็นระดับ Legacy Secret มานะครับ พลังไม่เยอะแต่ได้เป็นตัวที่ Limited นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นสีทอง โอเค รอ รอต่อไป และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ AFK Ugphone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator เก้าสิบเก้า และเกม Simulator หลาย ๆ เกม แอปนี้ก็สามารถ AFK ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุก ๆ ยี่สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน มาหรือยัง โอเค มาสักทีฮะ late ไปทั้งหมด สิบห้า นาที part สอง ห้า new ยู จี ซี เอ็ก นะฮะ สิบสอง new pet อ่า แล้วก็ Secret ใหม่ Lucky Box Drop นะฮะ แล้วก็ Secret อ่ะ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ มาแล้วจ้า นี่คือ Limited ให้เรา hit egg โอเค อ่า เหมือนจะต้อง boost สักหน่อย boost damage ก่อนนะครับ ดูดีว่าได้เท่าไหร่ มีแต่ egg hunt อันนั้น spawn อะไรอะ boss spawn อ่ะสิบห้านาที ฝั่งนู้นมีไข่ฮะ ก็มีแต่ egg hunt หมดเลยอะ ยู จี ซี ยู จี ซี โอ้ มีไข่ด้วยตรงนี้ ขอตีก่อน ได้เท่าไหร่ ปังสามร้อยเก้าสิบเก้าล้าน มีกุญแจ กุญแจ โอ้โห ผมขอปิดสัตว์ก่อนนะ ปิดสัตว์ อ่า อันนี้ โอเค มีไข่ฮะ หนึ่งฟอง มีทั้งหมดกี่ฟอง สิบสอง ฟอง น่าจะอยู่ map ข้างนอกด้วยหรือเปล่า อันนี้ อ่า ได้มาแล้วสองฟอง นี้สู้บอส ยี่สิบ ครั้ง ห้า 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 ด้านนี้มีหรือไม่ มีหกคิดว่าตรงนี้แถวนี้ มองไม่เห็น แปดแล้ว เรามีแปดแล้ว แปดอัน ขาดอีกสี่อันนะ อยู่ในประตูหรือเปล่า เข้าไปดูก่อน ประตูปลดล็อกได้แล้ว เมื่อกี้เก็บกุญแจมา โอ้ egg hunt ชนะ สามร้อย ครั้งเหรอ อุ้ยได้ไข่ฮะ ได้ไข่ โอ้แต่ได้น้อยมาก ได้หลักพัน ฟาร์มข้างนอกได้หลักล้าน มีบางอันหลักแสนเลยฮะ เรียบร้อย เบรก ได้ gem มา ยี่สิบสอง ล้าน ไข่ สาม ล้าน อันนี้ต้อง win สามร้อย ครั้ง ถึงจะได้เจ้าตัว สามหัว เราขาดไข่อีกสี่ฟองอ่ะ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ่านี่ไง น่าจะอยู่ในนี้แหละ ผมว่า ถ้ามันอยู่ในนี้ทั้งหมด เก้า ฟอง มันก็น่าจะอยู่ทั้งหมดแหละในนี้ อุ้ย นี่ไข่ฟองใหม่มาฮะ ฟองละ ห้าแสน ลองเปิดหน่อย แปดฟองก่อน ได้ระดับนี้มา พลังเท่าไหร่บ้าง โอ้ย เอาจัด นี้ถือกระทา พลังยังน้อยอยู่ฮะ พลังยังน้อยอยู่ อันนี้พลังเท่าไหร่ เอส เอ็กซ์ ยัง เอส เอ็กซ์ อยู่ แต่ก็คูณ คูณในนี้เยอะ โอเค มา เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน ขอลบตัวอื่นก่อน อ่า ตัวนี้เก็บไว้ เอาบูทหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราเปิดยาวๆเลยฮะ ดูดีว่าจะได้ตัวนี้ไหม อันนี้ สิบหก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ กลับมาแล้วนะฮะ เราเปิดไข่ฟองนี้ไปข้ามคืน ข้ามคืนไปเลยนะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มาหลายตัวนะครับผม เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้คือตัวทอง สี่ ตัวนะครับ ตัวทองบวกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ฟองนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น ไข่อีสเตอร์เองนั่นเอง แต่พลังน้อยกว่าเจ้าตัวเก่าครับ พลังอันนี้ basic อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย เอ่อ S S อะไรนะ เอส พี ป่ะ อ่า แปดร้อย เอส พี นะครับ basic อยู่ที่ แปดร้อย เอส พี ส่วนตัวนี้ฮะ basic อยู่ที่ สี่ร้อย เอส พี เท่านั้นนะครับ พลัง พลังข้างนอกน้อยกว่า แต่บวกไข่เยอะกว่านะครับ สำหรับตัวนี้ ตัวทองหลักแสนเลยนะ แสนสอง ตัวนี้ตัวทองหลัก หกหมื่น เองนะฮะ เท่าตัวนะครับ แล้วก็ได้มาหลายตัวมากๆเลย คือได้มาเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ผมเอาไปรวมเป็นทองอีกนะครับ ได้ทองมาสองตัว แล้วก็เอาไปรวมเป็นทองอีกมาสองตัวนะฮะ แล้วก็ได้ตัวธรรมดามาอีก ได้มาเรื่อยๆ เดี๋ยวว่าจะเปิดเพิ่ม แต่ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บไข่ พวกไข่อีสเตอร์ก่อนนอกรอบนะฮะ อันนี้ผมเก็บมาได้แล้วนะฮะ Chick Egg Quest นะครับ ก็คือการ การตีกระต่าย สามร้อย ตัวไหม กี่ตัววะ ไปดูก่อน นี่อันนี้ ตีกระต่าย สองร้อย ตัว แล้วก็รับมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ พลังไม่เท่าไหร่ พลังน้อยนะครับผม พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เอส เอ็กซ์ บวกไข่ หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่ แต่นั้นไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ผมสนใจครับ ผมเพิ่งมาเห็นว่าไอ้ไข่ฟองกลางฮะ นี่ ซึ่งเราต้องล่าให้ไข่ให้ครบ แปด ฟองฮะ เราถึงจะได้ไข่ฟองนี้ แล้วดูสิ่งที่ได้ อลังการมาก ไม่รู้ว่าพลังเท่าไหร่นะครับ ผมผ่านไป สี่ อัน เหลืออีก สี่ อันนะครับ คืออีกอันหนึ่งผมยังหาไข่ไม่เจอเลย นี่ อันนี้ยังหาไข่ไม่เจออีก สองฟองนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเรายังไม่ได้เห็น Lucky Block เลย เดี๋ยวเราลอง spawn Lucky Block มาก่อนไหม ยี่สิบ บัค ลองดูซิ ได้อะไร โอ้ spawn มาแล้ว มีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง ได้ไข่ อันนี้ได้อะไร ได้น้ำยา เออ ได้น้ำยาอีกแล้ว ได้ไข่ โอ้ แค่นี้เหรอ คือบอสก็เหมือนกันนะครับ บอสผมฆ่าไป แปด ตัวทั้งหมด ขาดอีก สิบสอง ตัว สิบห้า นาทีหนึ่ง spawn หนึ่งตัวนะฮะ สิบห้า นาที spawn หนึ่งตัวก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง แล้วไอ้ไข่สองฟองนี่ผมหาไม่เจอจริงๆครับ ข้างในประตูนี้ก็ไม่มี ผมต้องไปหาที่ไหนข้างนอกเหรอ แล้วเขาเอาไข่สองฟองไปไว้ข้างนอกเพื่ออะไร ทั้งๆที่มันอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้ อันนี้คืองง อันนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราได้ตัวละเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ใส่เซตใหม่ไปแล้ว เซตที่บวกเยอะมากๆ คูณเยอะมากๆ เก้าร้อยสามสิบห้า ล้านนะฮะ ที่เราได้คูณมา อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมไล่ ไล่ทำ quest นะฮะ ไล่ทำ quest อีเตอร์ เพื่อรับเจ้าตัว โอ พี ฟรีเพชรอันนี้นี่กว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันว่าสัตว์ตัวนั้นจะพลังเท่าไหร่นะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว บายบายเจอกันครับ
ถูก๊ขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้ ถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย